สวัสดีรอบเอ่อสองทุ่มนะคะ สองทุ่มที่นี่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดินเนาะ วันนี้พระอาทิตย์ตกดินอยู่ที่สามทุ่มนะคะ แกแก้วพาออกมาส่องมะเขือค่ะ ส่องมะเขือ อันนี้คือมะเขือยาวบ้านเรานะคะ มะเขือยาวบ้านเรา มันยาวจริงนะคะ ยาวเลยศอกเลยนะคะ ที่มันงองอนี่หมายถึงว่ามัน มันอยากอยู่ในกระถางนะคะ มันไม่ยอมโผล่ออกมาข้างนอกนะคะ ก็เลยให้เขางองอแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ยังไม่เด็ดนะคะ รอว่ามัน มัน มันจะยาวถึงประมาณกี่ฟุตนะคะ ต้องรอชมด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ยายแก้วก็มีหลายต้นนะคะ มะเขือ มะเขือยาวบ้านเราเนาะ มีทั้งลงดิน มีทั้งในกระถางนะ ใน ในกระถางยายแก้วก็ได้สามกระถางนะคะ ก็มีลูกหมดแล้วนะ นี่เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ มะเขือยาวนะคะ โอเคนะคะ คลิปมะเขือยาวก็จบแค่นี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ บ๊ายบาย